ดาวเรือง ดาวเรือง ดังดาวเรือง
อะไร
นี่มันเพลงอะไรเนี่ยฟังแล้วไม่มีกำลังใจไถนาเลยเปลี่ยนกลับเป็นคลื่นประจำอย่างนี้เลยนะ
โหพี่คอยอ่ะคนกำลังอ่านหนังสือสนุกสนุกอยู่อ่ะ เนี่ย พี่ นางเอกเป็นลูคีเมียพี่ ทำไมจะไปด้วยอ่ะ พี่ไปเปลี่ยนเองเถอะนะ
เอาวิทยุมันอยู่ข้างๆเองเองนะเนี่ย โอ้งั้นเอาอย่างนี้ ถ้าเองเปลี่ยนให้พี่ พี่ชอบให้ดู
จริงเหรอพี่
พี่ หกหรือเปล่าล่ะนางดาวเรือง
เฮ้ยพี่ แต่ถ้าพ่อแม่มาเห็นนะพี่
วันนี้ ลูกทุ่งสัญจร พ่อกับแม่ เพลงแต่เช้าแล้วไม่เห็นหรอกไปประหยัด
ถ้าอย่างนั้นเราจัดให้
Sorry, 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 make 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 body, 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 baby. Shawty, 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 push, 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 come on, come on, come on, make make baby. Sorry, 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 push, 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 come on, come on, make a body, body, baby. Shawty, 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 push, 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 come on, come on. จ๋า จ๋าพ่อคราว
ไม่ต้องซ่อนเลยนะไอ้คล้อย